พามาเบิ่งเห็ดที่กินได้นะจ๊ะเนาะ นี่คือเห็ดที่กินได้เด้อจ้ะเด้อ เปิดหนังสือเห็ดออกมาเลย นี่ชื่อเห็ดเขาจะบอกว่า เห็ดที่กินได้จ้ะ ให้ดูเห็ดที่กินได้ เอาความรู้เห็ดมาฝากจ้า หนังสือเห็ดซื้อมาโลด หนังสือเห็ดซื้อมาเลย เปิดออกมาบัดเทื่อนี้ เขาเจ้าสิบอกว่าเห็ด เห็ดที่มันกินได้ เห็ดกินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเห็ดกินได้ก็จะเป็นแบบว่า ตอนแรกเขาเจ้าก็สิให้เบิ่งรูปภาพซะก่อน อันนี้เห็ดลูกบอลจ้ะ เห็ดลูกฟุตบอล ทีนี้มันก็สิเข้ามาแบบนี้ เออ เปิดให้เบิ่ง ว่าสถานภาพ สถานสภาพของเห็ดมันเกิดมันเป็นแบบใด เป็น ลานหญ้า เป็น นำไอ้ต้นไม้ ข้างต้นไม้ ป่าสภาพป่าแบบนี้เนาะ คน DENMARK เข้าป่าหลายเดี๋ยวนี้ ไปกันเป็นกลุ่มเป็นกอ <laughs> นี่จ้ะ เขาเจ้าก็จะมาบอกเรื่องเห็ด ว่าเห็ดมันเป็นพิษ เขาเจ้าก็เซตวงกลมกากบาทไว้สีแดง สีแดงว่านี่คือเห็ดพิษนะจ๊ะเนาะ เขาจะบอกรายละเอียดการ รายละเอียดของเห็ดนำจ้ะ ว่าสภาพเห็ดที่กินได้กับกินบ่ได้มันคล้ายกันคล้ายคลึงกันขนาดใด นี่คืออุปกรณ์การเก็บ ใส่มีดใส่หยังก็ว่ากันไป นี่คือเห็ดที่เขาเก็บ เห็ด เอารูปเข้ารูปภาพเห็ดมาโชว์กัน เห็ดที่กินได้เด้อจ้ะที่เขาเอามาโชว์อยู่ตอนนี้ เห็ดที่กินได้ อันนี้เห็ดเนื้อ Chicken of the Woods เนาะจ้ะเนาะ เขาเอามา เฮ็ดรายละเอียดว่าเฮ็ดกับข้าวแบบใดจั่งใด เขาก็จะบอกรายละเอียด แล้วเขาสิว่าเห็ดถั่วน่ะ เอาเฮ็ดจั่งใดกินแหน่ กับเห็ดอันนี้น่ะ เขาก็เห็ดถั่วเขาก็มาเฮ็ดไอ้ทะเลเตอร์พิซซ่า เอามาเฮ็ดพิซซ่าก็เฮ็ดได้ เฮ็ดหน้าพิซซ่าแล้วแต่สิ แล้วแต่สิดัดแปลงกับข้าวเอามาทอดใส่ไข่ก็ได้เนาะจ้ะเนาะคือจั่งนี่ Oksetung Oksetung นี่คือเนื้อไอ้ Oksetung นี่เอ่อ เห็ดลิ้นงัวเห็ดลิ้นวัวอืม Oksetung นี่จ้ะเห็นบ่นี่นี่คือเห็ดถั่วนะจ๊ะเนาะเขาเจ้าเอามาเฮ็ดพิซซ่าเด้อจ้ะเด้อ สามารถดัดแปลงได้หลายแบบหลายขนาดคือกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่ เห็ดแตรดำ เห็ดดำขาเหลือง เขาก็มาบอกสรรพคุณว่าเห็ดอันใดแน่นี่ มาบอกเอามาดองไว้ เฮ็ดทรงเฮ็ดซอสคือจั่งเห็ดแบบนี้นะจ๊ะเนาะ เห็ดแบบนี้ สามารถเอามาเฮ็ดสี เฮ็ดสีใส่ผ้าได้เฮ็ดสีผ้า มาดัดแปลงเฮ็ดสี นี่คือจั่งเห็ดแบบนี้เขาจะถ่ายรูปแล้วเขาก็จะบอกรายละเอียด ว่ามันเป็นเห็ดแบบจั่งใดลักษณะ การเบิ่งเห็ดลักษณะท่าทางของเห็ดมันเป็นแบบใดเขาสิบอกแตกต่างออกมา นี่คือเห็ดตะปูที่เราเรียกกันนี่เห็ดตะปู นี่เขาก็ไม่เอามา เฮ็ดเป็นลวดลาย นำพงนำผ้านำกระดาษเฮ็ดวอลเปเปอร์จั่งซี้นะจ๊ะเนาะนี่ คือจั่งนี่ ขึ้นตัวสีเขียวนั่นสตาร์ทนี่ คือว่าเห็ดที่เขาโชว์อยู่นี่จ้ะ เห็ดที่เขาโชว์อยู่นี่กินได้ทั้งนั้นเลยจ้ะ เห็ดที่เขาโชว์เขามาบอกขึ้นมานี่คือว่าเห็ดไม่มีพิษเห็ดที่กินได้นะจ๊ะเนาะ สังเกตเบิ่งดีๆเด้อ ลักษณะของไอ้ท่าทางของเห็ดมันบ่แม่นแบบว่ามันคล้ายกันก็จริงเด้อจ้ะแต่ว่ามันกิน มันมันสิกินบ่ได้คล้ายกันคลึงกันมากเลยนี่ เขาก็นี่เห็ดแบบนี้เห็นบ่ที่เจ็บที่จอยเก็บอยู่ บ้านข้างบ้านเนปูจอยนี่นี่ นี่เขาจะบอกว่ากินได้นี่คือจะมันจะขึ้นเป็นจุดสีเขียวนี่คือกินได้นะจ๊ะเนาะเป็นสีเขียวขึ้นมาเขาก็สิบอกลักษณะท่าทางของมันจังซั่นจังซี่ เขาสิบอกว่าเออคันมันเป็นได้จังซั่นอีหยังนี่ อิดพาโดบอิดพาโดบ ซีทงเอก็เอก็ เดนโมอิกซ์ปีซ อิดพาซีทงมันคล้ายๆกับเป็นลวดเป็นลายของมันจังซี่เนาะจ๊ะเนาะคล้ายๆกับลวดลาย ของเห็ด เขาว่ากินบ่ได้จังซั่นจังซี่เขาก็ว่าไปนี่ คือจังพ่อใหญ่เราโชว์อยู่นี่ เห็ดอันนี้นี่กินได้นะจ๊ะนี่จ้ะ เขาก็จะมีมาบอกรายละเอียดว่าจังซั่นจังซี่โอ้ย จับโทรศัพท์จนเมื่อย จนในมือเรา นี่คือจุดสีเขียวจังซี่กินได้จ้ะ กินได้ มื้อนี้เอารายละเอียดเห็ดมาให้เบิ่ง ถ้าถ้าอยากเก็บเห็ดน่ะไปซื้อหนังสือเห็ดมา แล้วก็บางเทื่อก็เอาไปนำบางเทื่อก็บ่ไปนำแต่ว่าศึกษารายละเอียดหรือว่าไปเปิดแอปของไอ้ถ่ายรูปเห็ดแล้วก็มันก็สิขึ้นมาเขาก็สิบอกรายละเอียดว่าเห็ดอันนี้มันมีพิษบ่มันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้บ่นี่คือจั่งเห็ดแบบนี้นะจ๊ะเนาะคล้ายๆกับเห็ดสมองวัวว่าติเขาว่านี่ อันนี้มันเป็นไอ้คู่แฝดนะจ๊ะมันกินบ่ได้นี่เห็นบ่จุดสีแดงขึ้นนี่ตายเป็นพิษ อืม เห็นบ่นี่เขาก็จะบอกรายละเอียดว่าผ่าไอ้ตรงโคนต้นขามันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นี่เขาจะบอกรายละเอียดนะจ๊ะของเห็ดอันนี้อืม อันนี้คือกินบ่ได้นี่เห็นในกลุ่มเห็ดในคน DENMARK เพิ่นเขียนถามกันกันอย่างนี้คือกินบ่ได้เด้อจ้ะเห็ดอันนี้กินไม่ได้เหลืองมันอันตรายจ้ะ อันนี้ก็คือว่าเห็ดพิษเลยล่ะนี่เป็นพิษเลย คู่แฝดของเห็ดสมองวัวนี่คู่แฝดมันคือเป็นพิษจ้ะอันนี้อันตรายจ้ะเห็ดลายนี่กินบ่ได้ ไปซื้อหนังสือเห็ดมาเห็นบ่ก็สิเป็นอันนี้จุดสีเหลืองเด้อจ้ะเด้อนี่คือจุดสีเหลืองอันตราย นี่คือว่าพิษเลยจ้ะจุดสีแดงอืม นี่คันจุดสีขึ้นจุดสีเขียวแบบนี้คือว่ากินได้นี่จ้ะนี่ คือกินได้นะจ๊ะ นี่เอารายละเอียดมาให้เบิ่ง เห็ดดอกกะหล่ำจ้ะนี่เห็ดดอกกะหล่ำแม่นบ่นี่เขาสิขึ้นเป็นจุดสีเขียวสองจุด พุ่นน่ะคันเพิ่นได้ขึ้นงามเนาะ อืม ปัดทีนี้นี่เห็นในกลุ่มหลายคนนี่เพิ่นถามมาว่านี่กินได้บ่นี่ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นพิษนะจ้ะมันอันตรายเห็นบ่จุดสีเหลืองขึ้นนี่มันอันตรายเห็นหลายคนอยู่ถามมากันถามกันมา นี่อันนี้เห็ดดอกกะหล่ำ อันนี้คือเห็ดดอกกะหล่ำนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าอันนี้เห็ดพิษนะจ๊ะเด้อนี่ไอเห็ดพิษเห็ดอันตรายมันกินบ่ได้นี่ เห็นพากันเก็บมาอยู่ บางท่านว่า อยู่ในเฟซบุ๊กจะบอกเนาะเห็นเขาเจ้าเก็บมาอยู่ถามกัน อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดอีหยังก่อนนี่ อีหยังเห็ดของอีหยังฟันสิงโตอีหยังนี่แหละจ้ะ ลิ้นสิงโตอีหยังนี่แหละจ้ะก็จำบ่ได้ อันนี้ กินได้จ้ะจุดสีเขียวนี่กินได้เด้อจ้ะเด้อสีเขียวนี่กินได้ ของเห็ดตัวนี้เด้อจ้ะเด้อนี่ บ่เคยเห็นจักเทื่อนี่ <laughs> อยากเห็นคือหยังนี่ อันนี้เมื่อที่พี่ละไมเพิ่นไป ไปบนห้อมมานี่คือว่าเห็ดกินได้จ้ะที่เป็นไทย Are you færdig, skat?
Kæft. Jeg kan ikke køre nogen steder. Den er ikke start.
What?
Det er jo der, jeg lagde mere.
นี่จ้ะ ที่คนที่หลายคนเพิ่นนั่นถามใน Facebook อันนี้กินได้คือกันนะจ๊ะนะอันนี้เห็ดปีกนกเนาะเขาเจ้าเอิ้นเห็ดปีกนก ตามความเพิ่นเอิ้นมาเนาะจ้ะขึ้นจุดสีเขียวกินได้จ้ะ เพิ่นสิเกิดอยู่นำต้นไม้ ตอไม้แห้ง กินได้จ้ะ นี่คือ เห็ดเนื้อไก่ เห็ดเนื้อไก่พุ่นน่ะ คันเพิ่นพ้อเพิ่นสิขึ้นใน สับลาบอยู่นี่เห็นบ่นี่แต่สะอ่อนคันเพิ่นได้ขึ้นขึ้นงามๆนี่เขาเจ้าก็บอกเวลาวิธีเอามาเฮ็ดกับข้าวนำ ผัดใส่เนยผัดใส่ ใส่เนยใส่ชีสใส่เส้นสปาเกตตีใส่เส้นอิหยังก็ว่ากันไปแล้วแต่เขาเจ้าสิเฮ็ด เขาเจ้าเอิ้นเห็ดไมตาเกะเนาะจ้ะเนาะ Posesvamp. Skamformet posesvamp. เห็ดอันนี้แหละที่จอยไปเก็บมาสุดนั้น กินได้จ้ะกินได้จุดสีเขียวขึ้นกินได้สองสีเขียวนี่กินได้ โอ้ยสิได้ไปใส่มานอนนี่นะ อันนี้สีเขียวกินได้เด้อจ้ะเห็ดแม่ไก่ พากันเก็บแม่นบ่พุ่น ฝรั่งเลยกินแซ่บ <laughs> นี่ออกซิทงเห็ดลิ้นวัวนี่เห็นบ่นี่ เขาเจ้ามาเฮ็ดชูชิเห็นบ่นั่น <laughs> กินได้จ้ะ จุดสีเขียวกินได้ นี่เห็ดเอหนังแกะบ่เคิน บอกรายละเอียดของการเบิ่งแกะออกมาซะ ฟองน้ำเพิ่นเฒ่าก็เอาฟองน้ำออกข้างในงามเอามากินได้ เห็ดเผิ่งขาลาย เห็ดมะนาวเห็ดอิหยังก็ว่ากันไปพุ่น วิธีการทำ อาหาร เห็ดเผิ่งหวาน รายละเอียด แต่ว่าเห็ดตัวนี้เด้อจ้าเด้อ นี่แหละเห็ดเผิ่งขม เห็ดเผิ่งขมนี่ก็อันตรายอยู่เด้อจ้าเด้อนี่จุดสีเหลือง อย่ากินหลาย <laughs> เห็ดเผิ่งเกาลัด กินได้จ้ะ เผิ่งเกาลัดเห็ดเผิ่งเนย กินได้ อันนี้กินได้เด้อจ้ะเห็ดผึ้งเลือดเห็ดผึ้ง แม่มดก็ว่ากันไป นี่คือเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเลือดจ้ะ กินได้สองเขียวแต่มาเบิ่งตัวนี้นี่คือคู่แฝดเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ ลักษณะท่าทางมันสิเป็นสีสันแบบนี้นี่คือคู่แฝดของเห็ดแม่มด อันนี้คือว่าอันตรายจ้ะ หะอากะอย่ากินอย่ากินนะจ๊ะเนาะนี่อันตราย สีนี่จุดสีเหลืองขึ้นเด้อจ้ะเด้อ จุดสีเหลืองขึ้นขึ้นนี่ตรงนี้จุดสีเหลืองขึ้นเห็นบ่นี่ อันนี้คือคู่แฝด เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ แล้วก็ตรงนี้ นี่สีนี่เลยที่ผ่าออกมานี่เป็นสีฟ้านี่ลักษณะท่าทางข้างนอกจะเป็นแบบนี้ ถ้าผ่าออกมาเป็นสีฟ้าเลยจังสีหรือว่าลักษณะท่าทางมันจะเป็นแบบนี้แหละ นี่คือสีแดงจุดแดงจ้ะอันนี้ห้ามกินเด็ดขาด มันสิคล้ายๆกันเนาะจ้ะเบิ่งให้เบิ่ง นี่ผ่าออกมามันก็สิเป็นสีฟ้า อันนี้สีฟ้าเข้ม อันนี้สีฟ้าจืด สีฟ้าจืดผ่าออกมาเป็นสีฟ้าเข้มนี่คือกินได้ แต่ว่าเพิ่นคันผ่าออกมาสีฟ้าจืดจั่งซี้นี่คือว่าคู่แฝดของเห็ด เห็ดผึ้งแม่มดเด้อจ้ะ มันเบิ่งยากอยู่ ค่อยๆศึกษาไป นี่ก็คือเห็ดมะนาว กินได้จ้ะ เห็ดมะนาวกินได้ กินได้หมดแล้วนี่ จุดสีเขียวขึ้นกินได้หมดจ้ะ เห็นหลายพากันหลายคนอยู่ถามในเฟซบุ๊กเนาะในกลุ่มเนาะ กินได้นะจ๊ะเนาะ นี่เห็ดหนังไก่ นี่เห็ดชนิดนี้สีเหลืองอันตราย เห็ดชนิดนี้ นี่อันตราย ดีอย่างหนึ่งที่เฮามีหนังสือเห็ด เฮาก็ได้นั่งศึกษาอยู่เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้กินไม่ได้เด้อจ้ะเด้อนี่ คล้ายๆกับเห็ดไอ้ดำขาเหลืองนี่ แต่มันก็แตกต่างกันอยู่ดอกดอกมันนี่ อันตรายจ้ะ เห็ดแต่ดำ อันนี้บ่แม่นเห็ดแต่ดำเด้อจ้ะเด้อ เห็ดแต่นี่เห็ดแต่ดำฝั่งซ้ายมือจอนี่ อันนี้ฝั่งขวามือนี่คล้ายๆกับเห็ดแต่ดำแต่ว่ามันก็สิดอกมันก็สิแตกต่างกันอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้ะดอกมันสิหนาๆมันสิบ่มีรูดอก แต่ดำเขาสิมีรูตรงกลาง อันนี้บ่มีจ้ะดอกหนาๆเขาสิเป็นเปื่อยๆจังซี่แหละคล้ายๆกับแต่ดำจ้ะแต่ว่าไม่ใช่แต่ดำนี่คือจุดสีเหลืองขึ้นอันตราย ให้เบิ่งไว้สิเป็นแบบนี้แหละเบิ่งแป๊บเดียวก็รู้จ้ะ มันสิบ่มีรูคือจั่งเห็ดแต่ดำนี่เห็นบ่นี่เห็ดแต่ดำรูเพิ่นสิบักใหญ่ท่าทางเพิ่นสิสง่างามเพิ่นสิยืดออกมาลำต้นเพิ่นสิลำดอกเพิ่นสิยืดออกมาแล้วเป็นรูอืมแต่ว่าอันนี้น่ะเพิ่นสิฝังอยู่นำมันใบไม้นำดินเพิ่นสิเพิ่นสิบ่มีรูมีหยังดอก นี่ มาเบิ่งเห็ดที่เพิ่นว่ากินได้เนาะที่ถามกันมาอยู่นี่เห็ดนาลงนาแลนี่ เห็นบ่นี่ กินได้เด้อจ้าเด้อนี่ ลักษณะท่าทางของสีเห็ด อันนี้เห็ดกินได้จ้ะ อันนี้บ่เป็นตากินเนาะสีเพิ่นเนาะแต่ว่ากินได้เด้อจ้าเด้อเห็ดกินได้ เห็ดนาแลหนึ่งสีสองสีสามสีสี่สีอืมอืมที่ดอกแดงๆนี่ แดงๆนี่สิคล้ายๆกันอยู่สิคล้ายกันอยู่เด้อจ้าเด้อมาเบิ่งทางพี่บัดเทื่อนี้ นี่เห็ดสีแดงนี่ สีสีเขียวเขาบอกว่ากินได้นะจ๊ะเนาะอันนี้คือกินได้ จุดสีเขียวนี่นี่จุดสีเขียวขึ้น เห็ดดอกสีนี่กินได้จ้ะ แต่ว่ามาเบิ่งอีกฝั่งทางนี้บัดเทื่อนี้ มาเบิ่งฝั่งทางนี้บัดเทื่อนี้ อันนี้ดอกมันสิคล้ายๆกันเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าอันนี้ดอกทางนี้แล้วสีสีแดงเข้ม คือกัน สีแดงเข้มคือกันแต่ว่าอันนี้มันอันตราย อืม คล้ายกันเดะเลยพ่อแม่พี่น้องจ้ามันมันคล้ายกันอีหลีเบิ่งเนี่ยนี่ นี่เบิ่งนี่มาเบิ่งความใกล้ๆนี่ มันคล้ายกันอีหลีจะคล้ายคลึงกันอีหลีแต่ว่าทางนี้ดอกสิบ่ค่อยสีเข้ม เก็บเห็ดชนิดนี้นี่เก็บกินนี่ต้องระวังในจักหน่อยเพราะว่ามันคล้ายคลึงกันอีหลี อันนี้กินได้ อันนี้อันตรายเห็นบ่มันสิคล้ายๆกันเลยล่ะมันเบิ่งยากอยู่ นี่มาเบิ่งทางพี่บัดเทื่อนี้นี่ พอหลายๆนี่คือเห็ดอันตรายจ้ะสีเหลืองขึ้นเลยนี่ เห็ดอันตรายนะจ๊ะนะ อันตราย อันนี้สีเขียวนี่ กินได้จ้ะอันนี้สีเหลือง อันนี้สีเหลืองนี่กินบ่ได้แต่มาเบิ่งทางนี้บัดนี้มันคล้ายคลึงกัน เบิ่งยากอีหลีพ่อแม่พี่น้องอันนี้กินได้อยู่นี่ วินโฮยกินได้ สเกอร์เฮด อันสองอันสองอันนี้นี่กินได้ แต่มาเบิ่งข้างล่างนี่บัดเทื่อนี้นั่น มันสิคล้ายๆกันอยู่ เบิ่งยากยาก ดอกสีเหลืองนี่เขาก็ว่ากินได้เห็นบานซาบลาบยังบ่ทันได้กล้าเก็บกินจักเทื่ออยู่ มาเบิ่งสีเหลืองนี่ กับสีเหลืองนี่ สีเหลืองนี่เขาไอ้เขากลับด้านให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าสีเหลืองอันนี้มันคล้ายๆกันอันนี้อันตรายนี่ เบิ่งยากอีหลีจ้ะ เห็ดอันตรายนี่ก็เหลือง นี่ก็เหลืองมันคล้ายๆกัน มันสิ เบิ่งยากอีหลี บ่นี่อันนี้สีเหลืองนี่กินได้นี่ เขียวนี่กินได้เหลืองแบบนี้ ลักษณะท่าทางเป็นแบบนี้ ขาเพิ่นสิเรียวๆยาวๆ แต่ว่าขาพวกนี้เพิ่นสิเป็นดอกสั้นๆ หนาๆอันตราย นี่กินได้จ้ะนี่ สีเขียว แต่ว่าสีฟ้าที่จอยไปพ้อในป่ามื้อนั้นอันตรายนี่ จั่งซี้ก็กินได้นะจ๊ะเนาะ <laughs> สิตาย้านหมวกเพิ่นแหม นี่เห็ดหน้าแล้นี่เฮา อันนี้เก็บกินอยู่เรื่อยแหละอันดอกสีนี้ <laughs> เอาความรู้เห็ดมาฝากเห็ดอันตรายนะจ๊ะเด้อนี่อันตรายโอ้ยพูนนะ แต่ว่านี่บางคนก็ว่าเห็ดข่าเห็ดถ่านบ้านเฮาเนาะกินได้จ้ะ แต่ก็ย้าน คือกันอยู่ อันนี้เห็ดแครอท เห็ดแครอทกินได้เขาก็บอก วิธีการประกอบอาหาร อันนี้อันตราย กินบ่ได้นี่ แดงเลย อันตราย อันนี้เห็นหลายอยู่นำป่านี่นี่เห็นหลายคักนี่สาบลาบไปนี่ อันเห็ดตัวนี้นี่ กินหลายก็อันตรายนี่จ้ะมันขึ้นทั้งเขียวทั้งเหลืองนี่ เห็ดอิโนกิกินได้จ้ะสีเขียวขึ้นเลย นี่คือ นี่คือคู่แฝดของเห็ดนางรมเด้อจ้ะเด้อ อันตรายจะสี แดงด้วยล่ะอันนี้สีเหลือง อันนี้คือคู่แฝดของเห็ดนางรม มันสิคล้ายๆกันละเบิ่ง ตัวนี้ กับตัวนี้นี่สิคล้ายๆกัน เห็ดนี่ก็กินได้ แต่ว่าตัวนี้น่ะ พิษ อันนี้กินได้จ้ะ อืม มาเบิ่งเห็ดขอนสนกันบัดเทื่อนี้ ตัวนี้เป็นพิษเด้อจ้ะได้ขนขึ้นเต็มตนเต็มตัวนี่เป็นพิษ แต่ว่าตัวนี้นี่กินได้ ตัวนี้กินได้จะเห็ดขอนสนขอนสนตัวนี้กินได้ อันนี้ขอนสนน้ำผึ้ง แต่ว่าขอนสนตัวนี้ที่มีขนขึ้นนี่อันตราย นี่คือเห็ดกระเทียมสับหลาบนะตอนนี้ เห็ดตัวนี้ก็กินได้เด้อจ้ะเด้อนี่ มาถึงเห็ดลมกันแล้ว เห็ดลมเห็ดลม นี่มันจะเป็นคู่แฝดของมัน <laughs> คล้ายๆอันนี้คู่คู่แฝดของเพิ่นนี่คล้ายๆกันเลยจ้ะนี่ นี่คือคู่แฝดของเห็ดลม นี่คือเห็ดพิษจ้ะ พิษ อันตรายถึงแก่ชีวิต เห็ดพิษ เห็นเต็มป่าอยู่เห็ดพิษนะ ตัวนี้นะหลาย เห็นคนเขาเจ้าคนไทยพากันเก็บกินหลายอยู่จ้ะ นี่คล้ายๆกับเห็ดเอชัมปิญญองนี่ที่เกิดอยู่ในสนามหญ้านี่อันตรายนะจ๊ะเนี่ย คือเห็ดถั่ว ถั่วเห็ดถั่ว เห็ดมะนาว มื้อนั้นเห็นอยู่นี่ เอิ้นว่าเห็ดเอ เห็ดละโงกนะจ๊ะเนาะ นี่เห็ดตะปูกินได้นี่ มื้อนั้นที่จอยไปถ่ายเห็นหลายๆนั่น กินได้นี่สตูบอล เห็ดลูกฟุตบอลน้อย เห็ดเออสตูบอลนี่เห็ดไอ เห็ดเอ นี่สตูบอลไอเห็ดลูกฟุตบอลใหญ่ อันนี้เห็ดลูกลูกบอลน้อย อืม พุ่นน่ะ เฮ้ย โพดแล้วพุ่นในสนามหญ้าเขาเจ้า มันแซ่บอยู่จ้ะแล้วแต่คนมักเห็ด อันนี้เห็ดหูหนูเด้อ อันนี้คือคู่แฝดจ้ะ นี่คือคู่แฝดเห็ดหูหนูล่ะ อย่าสิว่าบ่มีเด้อ มีคู่แฝดหมด <laughs> อันนี้เบิ่งก็อยู่แล้วว่าบ่เป็นตากิน แต่ว่าอันนี้น่ะคือคู่แฝดเห็ดหูหนู หมดแล้วจ้ะ นี่แหละรายละเอียดของเห็ด อยู่ในเล่มนี้เล่มเดียว ไปซื้อมาไว้ศึกษาเด้อจ้ะเด้อ